สวัสดีครับกลับมาสู่ช่องสวนพอดีกินพิณภูมิวันนี้ก็ เราจะเอาต้นตาลไปปลูกหลังจากที่เรา เมื่อตอนที่ปลูกแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมันเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแงะ แงะต้องดูรากมันก่อนครับว่ารากไปทางไหน ต้องรีบออกนะครับอย่าให้มันยาว อย่าให้มันยาวอย่าให้มันยาวครับ อย่าให้มันยาว นี่ครับนี่ ไปแล้ว ขาดแล้วครับเนี่ย ขาด ขาดแล้วครับเนี่ยแป๊บเดียวเองครับเนี่ยขาดแล้ว น่าจะเสียครับเนี่ย โอ้ย นี่นี่ครับเนี่ย ขาดแล้วครับพลาดแล้วแป๊บเดียวเอง เนี่ยอย่างเงี้ยได้ นะครับอย่างเงี้ยได้ อืม พลาดแล้ว ตัวนี้ดูสิครับจะยาวขนาดไหน อืม จะยาวขนาดไหน อืม อืม จะยาวแค่ไหน ก็ขาดเหมือนเดิมครับ โอ้ต้องทำระวังระวังครับเนี่ยทำระวังระวังครับเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์เองครับเนี่ย โอ้ยเสียดายเสียดาย อืม อันนี้ก็ไม่น่าจะเหลือ น่าจะยาว มาสองตัวนี้ครับ เราได้บทเรียนแล้ว เราได้บทเรียนแล้ว เราต้องขุดให้มันยาวๆ เราได้บทเรียนราคาแพงแล้ว ได้บทเรียนราคาแพงแล้ว แล้วก็ต้อง สองสองอาทิตย์เองอ่ะสองสามอาทิตย์เองครับเนี่ย เห็นไหมพี่ภูมันรากต้นตาลมัน ตามนี่ไปครับตามนี่ไป ตามไป อือ อือ ตามไป อือหือ ยังไปได้อีก ดูสิมันจะเป็นยังไง ดูสิ ขาดอีกแล้วท่านผู้ชม ห้ามปล่อยให้ยาวครับเห็นแล้วต้องรีบไปปลูกเลยครับเดี๋ยว เสียแล้วครับเนี่ยลำต้น ประสบการณ์ไม่ดีครั้งแรกของสวนของเราครับ ที่จริงมันต้องให้สั้นๆแล้วที่ไปปลูกครับเนี่ย เห็นไหมสั้นๆ นี่ เนี่ยครับสั้นๆที่ไปใส่เลย ที่ไปปลูกเลย อันนี้เราปล่อยให้ ให้มันงอกมัน
นี่ก็มีใช่เหรอตัวนี้
ทิ่ม
นะ
อันนี้ก็หักครับเนี่ยปลาย หักหักปุ๊บมันไม่เติมไม่เดินต่อเลยครับเนี่ย หักปุ๊บไม่เดินต่อเลย ครับ นี่อันนี้ไปปลูกไปปลูกต่อได้ครับเนี่ย ดูตัวนี้ครับมันจะเป็นยังไงครับ โอ้ว่า สำเร็จครับ นี่สองสามอาทิตย์เองครับถ้าใครคิดจะไป ไปขุดต้นตาลปลูกนี่อย่าหวังครับเนี่ยร่างไปลึกมาก นะครับโอเคจบคลิป
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการปลูกกันเนาะว่าจะปลูกยังไง
นะครับ ครับ
ไป